เพราะเพราะผมเนี่ย
แล้วมันบอกว่าไงบ้างแล้วมันบอกว่าไงบ้าง
ชอบกวนตีนตำรวจ ทุกเรื่อง
แล้วก็บอกว่าปุ๊บ
ว่าไงต่อ
สองสองคนนั้นเสพมาไหม
เออมัน
ผมบอกว่า
แล้วโดนไหมสองคนนี้โดนตรวจไหม
ไม่โดนครับโดน
โดนโดนตรวจหมดครับ
โดนเหมือนกันแต่ผ่าน
ตัวทั้งสามคนเลย
อ่า
เนี่ยทั้งสามคนเลย
ผมบอกว่า ผมไปเดินวนทั้งสอนอแล้วเขาก่อนผมบอก
ผมบอกผมบอกผม
มันเอาโทรศัพท์ผมไปดูจะได้ถ่ายอะไร ได้ถ่ายคลิปอะไร มันเอามันมันขอโทรศัพท์ผมไปดู
การยื้อแย่งโทรศัพท์นี่คือว่ามันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลส่วนตัวแล้วมันทำไม่ได้หรอก
อ่ามันเอาโทรศัพท์ไปดู ผมก็รู้มันไม่ไม่สามารถยื้อแย่งได้แต่ผมก็ไม่อยากเข้ามีปัญหาผมไม่ต้องรีบ
เออ เออ แล้วก็สรุปแล้วก็คือจ่ายห้าพัน
แต่ห้าพันครับ
ครับผม
บอกที่แรกบอกว่าเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
พัน
เออต่อรองเลยห้าพัน
อยากเดี๋ยวอย่าไปคุยกับนายให้เอาละเดี๋ยวไปคุยกับนายให้
อืม เออครับครับ
เดี๋ยวไปคุยกับนายให้
เออ
เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอน
ให้มันใกล้เคียงกับเจ็ดพันที่สุด นี่คำนี้
อืม ที่ที่มันพูดมาใช่ไหม
นี่ ใช่
ครับผม
เดี๋ยว
อ๋อ
ใกล้แค่เจ็ดพัน
เดี๋ยวไปคุยกับนายให้ให้ใกล้เคียงกับเจ็ดพันที่สุด
แล้วมันบอกว่ามีการทำยอดด้วย
นี่ ใช่ทำยอดด้วยครับวันหนึ่ง
ครับทำยอดด้วย
จะครบแล้วเนี่ย อันนี้คนที่คนนี้แหละคนที่สิบแล้วคนนี้
คน คนที่สิบพอดี
คนที่เสือกจับผิด ไอ้คนนี้เสือกจับ
ก็
จับผิดนะ
ก็ตามที่ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ